ณ วัดโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางหุบเขา ลมเย็นพัดโชยเอื่อย ราวกับกระซิบเรื่องราวเก่าแก่ หลวงตาองค์หนึ่ง ผู้มีผิวพรรณผ่องใส ท่ามกลางริ้วรอยแห่งวัย เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในละแวกนั้น วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอย่างสงบ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามบ่าย สายตาของท่านก็เหลือบไปเห็นร่างของหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง เธองดงามราวกับนางฟ้าในสวงสวรรค์ เธอแต่งกายสีสันสดใส ใบหน้าเปื้อนยิ้มที่ราวกับจะเชื้อเชิญ เธอเดินเข้ามาใกล้หลวงตา ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ ก่อนจะเอ่ยถามด้วยภาษาที่หลวงตาไม่เข้าใจ แต่ด้วยบุญบารมีและสมาธิอันแก่กล้า หลวงตาก็สัมผัสได้ถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของเธอ แม้กระนั้น ดวงตาที่ทอประกายของเธอ กลับมีบางอย่างที่ทำให้หัวใจของหลวงตาเริ่มหวั่นไหว หญิงสาวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเย้ายวน เธอยื่นมือมาสัมผัสที่แขนของหลวงตาอย่างแผ่วเบา หลวงตารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังจะกลืนกินสติสัมปชัญญะของท่าน พลันนั้นเอง เสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นกึกก้อง ราวกับเสียงปลุกเตือนจากสวรรค์ หลวงตาสะดุ้งเฮือก นัยน์ตาที่เคยหวั่นไหวพลันกลับมานิ่งสงบ ท่านหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ นึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวก็ยังคงยืนที่เดิม แต่แววตาของเธอเปลี่ยนไป บัดนี้มีความละอายปรากฏอยู่เต็มเปี่ยม เธอรีบดึงมือกลับ พร้อมกับโค้งคำนับหลวงตาด้วยความสำนึกผิด หลวงตายิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านพยักหน้าให้เธออย่างเข้าใจ เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความเย้ายวนที่รุนแรงที่สุด การยับยั้งชั่งใจและสติอันแน่วแน่ จะนำพาเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เสมอ เหมือนดังแสงเทียนที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด